คือเป็นหนังที่น่าทึ่งมากในแง่ของการนำเสนอ แล้วมันกลายเป็นส่วนที่ทำให้หนังมันพิเศษมากๆ ไม่เคยเห็นวิธีการนำเสนอที่มันแปลกมากๆขนาดนี้ มันมีแอคชั่น มันมีวิธีการเล่าที่มัน น่าทึ่งมาก คือมันไม่ใช่หนังหดหู่เป็นการทำให้หนังที่มีเนื้อหาที่มัน ซ้ำซากถูกทำมาจนไม่เหลือแง่มุมใหม่ๆแล้วนะมันดูแปลกด้วยบารมีของมันจากการไปกวาดรางวัลที่โน่นที่นั่นเนี่ยมันก็โอกาสที่มันจะชนะรางวัลก็สูงมาก ถ้ามันชนะมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีฮะเพราะว่ามันก็เป็นการใช้ประโยชน์จากเทคนิคของภาพยนตร์ที่น่าน่าทึ่งมากครับผมว่านี่เป็นความฉลาดมากๆของการเล่าเรื่องของหนังเรื่องนี้นะเรารู้ว่าเรากำลังตามใครและเป้าหมายมันคืออะไรฉลาด
เรื่องมันเป็นเรื่องหนักที่มันโดดเด่นก็เพราะว่าวิธีการของผู้กำกับนะก็คือมองจากตัวพระเอกแบบนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อน คือมันเป็นเรื่องหนักแต่มันก็ดูสนุก มันก็เป็นตัวเต็งจริงๆ เพราะว่ามันโดดเด่นในเรื่องวิธีการเรื่องที่เลือกมาเล่าคิดว่ามันคงได้แหละออสการ์แน่ๆแหละ
Son of Saul นี่ถือเป็นหนังที่สะเทือนใจนะครับ แล้วก็ทำให้เราเห็นถึงฝีไม้ลายมือนะครับของผู้กำกับไฟแรงนะครับจากคานเรื่องนี้นะครับกินใจแล้วก็แต่ว่าที่มากกว่านั้นเลยก็คือว่าลีลาของหนังนะครับเด็ดขาดจริงๆ แล้วก็กระชากอารมณ์ของเราได้มากๆเลยครับ
หนังมันมีพลังมากนะครับ สมจริงของมันทำให้เราแบบเหมือนได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะฮะกดดันมากหดหู่นะครับ แต่ว่าผมว่ามันถึงดี <laughs> เป็นหนังที่ดีมากๆเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะได้ซึมซับอารมณ์ของเชลยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
ความรุนแรงที่มีการจัดระบบระเบียบเนี่ยมันทำให้คนไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปอ่ะเหมือนโรงงาน คิดว่าถ้าเป็นหนังออสการ์นะคะมันก็ดีตรงที่มองย้อนประวัติศาสตร์ไปแล้วก็คงจะสงสัยเหมือนคนที่อยู่ในค่ายอ่ะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
เอารางวัล Oscar Best Foreign Language Film ปีนี้ไปเลยค่ะ คือ Son of Saul นี่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างอย่างทรงพลังมาก ชื่นชมแล้วก็สะพรึงกับเทคนิคทางภาพยนตร์นะที่ที่ผู้กำกับเลือกใช้เงี้ยพาคนดูไปสำรวจค่ายเอาชีวิตความโหดร้ายได้อย่างแบบโอ้โหสมจริง แล้วก็ทรงพลังมาก ๆ เลยอะฮะถ้าเทียบกับหนังหลาย ๆ เรื่องที่ที่เล่าเรื่องเดียวกันในในสถานที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเหตุการณ์นี้อะไรเงี้ยโอ้เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ดีที่สุดเลยเรื่องหนึ่งอะนะฮะฉากที่มี long take ที่น่าขนลุกอย่างฉากที่แบบพวก nazi ก็กวาดต้อนคนยิวหมู่หนึ่งไป เพื่อที่จะไปไปตรงบ่อนะคะแล้วก็เอาไปยิงทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเออโอ้โห ขนลุกมากเสียงภาพทุกอย่างมันแบบส่งผลต่ออารมณ์ของคนดูมาก ๆ เลยอะครับ